นี่เป็น น้ำตกคอนปลาสร้อย เป็นสะพาน สะพานแขวน แต่รู้สึกอันตรายเกิน ใจไม่ถึงอย่ามานะ ใจไม่ถึงอย่ามานะครับ น้ำตกนี้ น้ำตกคอนปลาสร้อยอยู่ที่ดอนเดด ผมไม่กล้าไปแล้ว กลุ่มนั้นไปได้แต่ว่า ผมไม่ไปแล้วครับ ผมรู้สึกว่ามันไกว มันไกวแล้วมันโยกเยก เกินกว่าที่จะ เดินทางไปได้ น้ำตกนี้อยู่ที่ ดอนคอนนะฮะน้ำดอนคอนเป็นร่องน้ำอีกร่องหนึ่ง นะของแม่น้ำโขง นะก็คิดว่า น่าท่องเที่ยว น่าสนใจ